ขณะนี้เสือสำเภาพามาลุย น้ำตกพรหมวิหาร ยัง
หาทางลงไม่เจอ ครับนานแล้วไม่ได้มา ป่ามันเปลี่ยนไปหมด สงสัยผิด
<laughs> สงสัยผิดช่องผิดทาง
สงสัยผิดแล้ว ลุยป่าไม่เจอ
ลุยป่า หาช่องทางไป พรหมวิหารไม่เจอ ลุยป่าเลย <laughs>
เสือภูเขาขนาดแท้นะครับ
เสือภูเขาขนาดแท้เลยวันนี้ เสือภูเขาขนาดแท้เลย เขาไปไกลแล้วเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อน คลิปนี้ สุดยอดเลยสุดยอด ลุยเขา